ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เรารู้สึกเกลียดวันเกิดตัวเอง เราต้องย้อนกลับไปตอนที่เราอายุประมาณ สิบห้า เราเป็นคนที่เกิดในเดือนเมษาซึ่งมันตรงกับโรงเรียนปิด เราไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์หรือร้องเพลงวันเกิดเลย ขนาดคนในครอบครัวก็ยังไม่มีใครอวยพรเลย เราพูดตรงๆว่าสาเหตุที่ทำให้เราเกลียดวันเกิดอีกอย่างก็คือ พี่และน้องของเราเกิดเดือนมิถุนาซึ่งตรงกับโรงเรียนเปิด พี่เราโตแล้วแม่ก็ยังมีเค้กให้ ส่วนน้องเราเกือบทุกๆ ปีในวันเกิดน้อง แม่ก็จะเอาเค้กหรือขนมไปแจกเพื่อนในห้องน้อง และมีเค้กในแทบทุกปี ส่วนเราก็มีแค่เพื่อนอวยพรทางโทรศัพท์ เพราะวันเกิดเราตลอด ห้า ปีมานี้ ทุกวันเกิดเราจะไปวัด หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ในห้องทั้งวัน เราไม่ชอบเค้กที่มีเทียน พร้อมกับการร้องเพลง Happy Birthday เวลาได้ยินเพื่อนๆร้องเพลง Happy Birthday เพื่อเซอร์ไพรส์เราก็ได้แค่นั่งตบมือและยิ้ม ในบางครั้งก็จะน้ำตาคลอ เราไม่สามารถร้องเพลงนั้นออกมาได้ เรารู้สึกน้อยใจทุกครั้งที่เห็นเขาร้องเพลงนี้หรืออวยพรกัน เราผิดไหม